คนเน่าเหรอคะนี่
ไหมครับของข้าวมากครับคุ้มก่อนครับฝนตกแล้วไหมครับคุ้มก่อนฝนจะตกก็ขายอยู่นะครับเนาะข้าวต้มกล้วยนะครับปลาในจากบ่อนะพอดีฝนพายุเข้านะครับ
ลาบหมูคั่ว
ลาบคั่ว 30 บาทแหน่คลุกกับมะพร้าวนะ
ถึงก็ได้คะ
ครับตอนนี้เราก็จะพากันไปที่ตลาดนัดท่ารั้วนะครับ โอ้โหขอบอกว่าเมฆฝนก่อตัวแล้วจะทันไหมเนาะสวัสดีคุณนกเอียง
สวัสดีเจ้า
ครับ
พาไปเดินตลาดนัดท่ารั้วนอกตำบลสันบุเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ครับ
ข้างหน้านี้เป็นตลาดใหญ่มากนะ
ครับ
อุดหนุนแม่ค้าพ่อค้ากันเนาะ
ใช่อ่ะ
ถึงฝนจะตกแล้วก็จะเดิน
ดูข้างหน้านะโอ้โห หลักฐานคาตานะครับ
เจ้า
อ่ะเดี๋ยว ไปเดินดูของกันนะครับนี่
เจ้า
ครับตลาดก็จะมีทุกๆวันศุกร์กับวันอาทิตย์นะครับวันนี้เรามากันวันศุกร์นะครับ ก็ พายุเริ่มก่อตัวแล้วนะครับอ่ะแต่เราก็ยังจะเดินกันอยู่นะครับ
เนี่ย
โอ้โห มาถึงปุ๊บลมมาแล้วนะครับ มา ยังไงก็จะเดินเนาะ
เดินกาดหน้าฝนพวกนี้ไปได้กันนี่
ได้แต่ว่าจะ
มื่นไปพูดดีกว่า
แฉะเละนิดนึงไปข้างหน้านู่นดีกว่าปะ
โอ้ตลาดใหญ่มาก
ใช่
อยู่ตรงหมู่บ้านออนซิลินเลยนะคะ ไป
ไปดูลมดูลม <laughs> สังเกตตรงผมคุณนกเอี้ยงนะครับ นี่ลมของจริงเลยนะครับ <laughs> ครับ ก็จะมีเป็นซุ้ม เล็กๆหลายซุ้มมากๆนะครับ ผู้คนก็มาเดินจับจ่ายใช้สอยมาซื้อของกินกันยามแลงในวันนี้นะครับ
เราจะไปเริ่มตรงไหนก่อนข้างหน้าเนาะไกลเนาะ
ทอดไก่นะครับนะโอ้ <laughs> ครับ มีทอดไก่อยู่ครับ ไป บางร้านก็เริ่มจะ เก็บร้านแล้วนะครับเพราะว่าฝน ไม่น่าไว้ใจนะครับนี่
เจออะไรแวบๆนี่
อาหารไทยนี่โอ้เต้าหู้
เต้าหู้ทอดนะคะ
ทอดนะครับ
เต้าหู้ทอดเนาะ
ครับขายคำซาบาทครับ
ชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งนะครับ
มันมีอะไรบ้างเอ่ย
นี่ถั่วเน่าหรือเปล่า
ถั่วเน่าเหรอคะนี่ โอ้ร้อนๆเลยนะ
โลใช่ถั่วเน่าหรือเปล่าไม่ใช่มั้ง
ไม่รู้
<laughs> ไม่แน่ใจ
มีข้าวส้มตัวนะ ส้ม
ข้าวส้มเป็นเซตเลย
ค่ะ
ครับกินกับรากชู
หมูส้มกระดองอันนี้อะไรจ้าหน่อง อันนี้เป็นถั่วเน่าที่เป็นเม็ด เน่าเม็ด
ถั่วเน่าเม็ด
อ๋อถั่วเน่าซา
ครับ
เราจะกินอันนี้เนาะ
อันนี้เอาไปทอดเองก็ได้เนาะนี่
ทอดเอง
ครับ แต่
มาละพายุ
ทีนี้พายุมาแล้ว
เราก็จะเดิน
เอาร่มมายัง
สองอัน
โอเคครับ
อันนี้ชุดหนึ่งค่ะ
ครับ
ชุดหนึ่งชุดหนึ่งโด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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหจะทันไหมเนาะ
อัน
อ๋อ
คนสวย
ครับได้แล้ว ใส่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อน้ำจิ้มแบบสีส้มๆนี่เนาะจิ้มมะเขือเทศนะ
<laughs> ครับ
ต้องไปชิมดู
เท่าไหร่นะ30 บาท
20
เอา20 บาทนะครับ
มันมีข้าวฟืนด้วย
อ่ะ มีข้าวฟืนนะครับ
เนื้อโอนหมูมีชาข้าวเส้นเนาะก๋วยเตี๋ยว
ครับ ข้าวเส้น มี
หมี่นี่น่ากินมาก
ผักกาดดองเนาะโอ้ขอดูเส้นหน่อยนะครับ
แบบแห้งมีไหมจ๊ะ
ค่ะ อันนี้กินแบบแห้งอยู่แล้วค่ะแยกน้ำซุป
เอาถุงนึง
อ๋อหนึ่งครับ
อร่อยหมี่แห้งโดนนะดูดู
ขายทุกวันไหนนะครับ
ทุกวันศุกร์ที่มี
ขายทุกวันศุกร์อ๋อวันอาทิตย์ขายไหมครับ
ไม่ขายค่ะ
ไม่ขาย
เอาให้พี่ถุงนึงเนอะ
ค่ะ
ครับ
อะไร
ถุงหนึ่ง
ไหมครับข้าวมากครับ
พี่เอาคือเป็นละกา เลย เอาคือไอ้บริษัทตะกี้มันจะมี คืออะไรมั้ง
เนี่ยร้านแรกก็
เขาเคยกินมาอร่อยเขาเรียกอะไรนี่
<laughs> อย่าง ใช่ใช่
หมี่แห้ง
ข้าวซอยสี่แก้ว
อ๋อข้าวซอยสีแก๊สอร่อย
อ๋อข้าวซอย 47 อ๋อข้าวซอย47นะ
เคยกินแต่เรียกไม่เป็น
ครับ
35
ข้าวซอย47 35 บาทได้แล้วมา <laughs> ไปเดินดูร้านอื่นบ้างโอ้มาแล้วฝน <laughs>
อดข้าวอ่ะ
ขอร่มก่อนขอร่มก่อน โชคดีเราเตรียมร่มมานะครับนี่
เราก็มาอุดหนุนนะ
ใช่
ดู
<laughs>
ไก่ทอดหมูทอด
ครับ ไก่ทอดหมูทอดนะครับเนี่ยบางร้านก็มี ของมาคุม
ตลาดไปลาบ
ปลาไหลปลาไหล
ไหน
ครับมาคุ้มก่อนคุ้มก่อนครับฝนตกแล้วไหมครับคุ้มก่อน คุ้มร่มก่อนมีผักบุ้งนะครับ ปลาไหลตัวใหญ่ๆนะโอ้มาแล้ว
นี่อะไรจ๊ะไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำโอ้โห
โอ้โห
ฝนจะตกก็ขายอยู่นะครับเนาะครับโอ้เป็นกำลังใจให้
น่องในใต้ เครื่องในใต้น้ำ
ครับ ไก่ใต้น้ำนะครับสูตรเมียดาครบรสถึงพริกถึงขิงอ่ะ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนโอ้โหอ่อนจริงๆ
ครับ โอ้โห อ่ะเผลอแป๊บเดียวฝนตกนะครับแต่ก็ขายกันอยู่นะครับ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับ
ช่วงนี้ตลาดงูเยอะน่ะ
ใช่
ร้อยเดียวร้อยเดียวปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลปลาไหลไม่ใช่ปลาไหลงูอันนี้ปลาไหลครับ ปลาไหล ครับมีไก่ อ่ะ เติมเอา พยางมาคุมกันแล้วนะครับกันฝนนะครับมีกลองทองนะก็เป็นการเดินตลาดที่ค่อนข้างจะสู้ชีวิตมากนะวันนี้นะคะของสดหมูนะครับ โอ้ ตกแล้วตกแล้ว ฮะเดินตลาดธรรมดาโลกไม่จำนะ
เดี๋ยวหมด
เก็บหมดแล้ว
เราไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ครับอันนี้น้อยนาเนาะ ขายเกียร์ด้วยฮะ คุมกันแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ครับ
โอ้มาม่ายำ
สารพัดยำ
ของยำไข่ข้ม
ครับ
เดินตลาดแบบฝนตกเลยนะ
ใช่สู้ชีวิตมากตอนนี้ครับ
ทำไมไม่ถุงยาวอ่ะอันนั้นได้ไหมอันนั้นถือได้ไหมถุงยาวนี่แหละพี่
ไข่ นกกระทานะเสียบเป็นไม้นะครับ
โน่ไปถ่ายรูป
ครับอ่ะดู
เห็ดก็มี
เรียงสู้ชีวิตมากเลยป่ะ <laughs> ต่อ
เห็ดก็มีเอาวันนี้ล่องนะคะเตรียมเรียบร้อย
ครับ เริ่มเก็บแล้วเนาะ
ค่ะเห็ดเน่าเน่าค่ะ
ถั่วเน่าทรงเครื่องมีเห็
แค่มาให้
ดลม
เห็ดลมเห็ดกัน
เห็ดขมิ้น
ขมิ้นค่ะ
ครับมีหนอ นะครับ
มีนอเจ้ามีกบ
ครับ
ใช่
ไปผลไม้ เงาะนะครับ
ฝนตกก็ไม่ยั่นขายแบบนี้เลย
โอ้โหเนี่ย ครับ เราก็ลุยกันต่อครับ
เอาอย่างนี้ครับเอาอย่างดี
หน่อใหญ่ๆเลย
น้องแม่แต
เอาอะไรดี
ครับ
เงาะแม่แตง
เดี๋ยวแม่มาเด้อ
ครับผม
ครับ
หวานกรอบอร่อย
ครับ
มะละกอหนอหนาวเนาะ
ปลีมะละกอโอ้
กล้วยหัวมุกว่ะ
กล้วยหัวมุกนะครับหวีละ15 บาท
กล้วยหัวมุก
ครับ
อู้เราก็ได้กินเนาะเอาไปนึ่งกันค่ะ
ครับ
เอาไปนึ่งเหรอ กล้วยหักมุกอ่ะ แปลงกล้วยฉาบ
กล้วย
อ๋อโอ้
นึ่งก็ได้กินสุกก็ได้
ครับโอ้เสียงฟ้าร้องละ <laughs> ครับผมครับ
ปลาโอบแอปกุ้งเนาะปลาแอปปลาอัวเจ้าปลาอัวปลาแอปปลาทอ
ไป ปลาอัว
โอ้ตับปิ้ง
ครับโน่
น้ำย่อย
ก็ไม่หยุดยั้งครับขายกันอยู่นะ
ต้มอย่างอ่ะ
ต้มกล้วยแม่
ต้มกล้วย
ข้าวต้มกล้วยนะครับ
ลำนะ
ไป
ปูก็มี
ปูก็มีปูอ่องก็มีนะ
เอา
อ่องแล้วก็มี
ครับ
ปูอองแล้วก็มี
โอ้ ก็เริ่มทยอย
โอ้ของกินสุกก็มี
เก็บบางร้านก็ยังขายอยู่นะครับ
ของกินสุก
ของกินสุก มีอะไรนะมีลาบมี
เล ลาบ
หลายอย่างแกงฮังเลก็มีนะโอ้อะไรเสียงอะไรดัง <laughs> เสียวเลย
เข้าไปเลย โอ้จอผักกาดก็มีระวังเสีย
ครับ
ทะเล กา
ครับ
ตามมนูน
ไป น้ำ ผลไม้นี่เรา
ถั่ว ถั่วและ
ครับ นี่เรา
โอ้ปลา
หลบฝนกัน นะครับเอาไปดูหน่อยไปดูหน่อย อ๋อมีป้ายนะครับ ดูกันหน่อยนะครับ
ปลาในนะ
ปลาในเนาะ
โอ้ปลาใน
ครับ
ปลาในที่ไหนมาเนี่ยครับ
อ๋อที่กัดหลงมากครับ
ที่ไหนนะ
ที่ไหนนะ
อ๋อที่บอมากครับ
ปอ
ที่บ่ออ๋อปลาในจากบ่อนะ
ปลาใน ค่ะ
ตัวอ้วนเลยครับ
โอ้ตัวใหญ่ขนาดนั้นฮะ ปลาใน
ครับ เย้ขอบคุณครับไป อ่ะเดินต่อเดินต่อ
ข้าวขาหมู
ครับ
เอาไหม ฮัลโหลขาหมู น้ำตกนะอะไรไหมขาหมูจะได้น่ากินมาก
ครับเดินดูก่อนเนาะ
ค่ะ
มา โอ้
ก็ได้บรรยากาศอีกแบบนะ
เผลอแป๊บเดียว ใช่
โอ้พูดครั้งนี้
ดูบรรยากาศนะครับเราก็ พยายามถ่ายทอดบรรยากาศให้รับชมนะตอนแรกก็กะจะเดินตลาดกันแบบปกตินี่แหละแต่ว่าพอดีฝนพายุเข้านะครับ
คนก็หายไปแล้วแต่เราเตรียมร่มมา
อ่ะ ใช่โชคดีเต็มร่มมาเนี่ยครับ โอ้โห เนี่ยมีอะไรรากชู รากชูเนาะครับเอาเลยครับ
โอ้อาหารไทยก็เยอะนะ
อ่านไตเยอะนะมีข้าวหลามด้วยเนี่ย
ข้าวหลามไทยใหญ่จะเล็กๆนะ
ครับ
ข้าวฟืนทอด
ข้าวฟืนทอดนะ
หลายอย่างเลยนะ
โอ้โหแคบหมูนะครับ
ว่า
ผักตบชวาผักกระเฉดหรือเปล่า
ผักกระเฉดโอ้พิษ
ผักกระเฉดผักกระเฉด <laughs> ครับ
ผักกระเฉดหากินยากนะ
ใช่ อ่ะเดินต่อเดินต่อ
โอ้ผักพื้นบ้านก็มี
ครับ
5 บาท5 บาทนะเจ้า
ผักผลไม้
ก็เป็นอีกบริการหนึ่งนะก็มาให้กำลังใจพ่อค้าและแม่ค้านะครับอ่ะ
นี่ซาลาเปา
ฝนตกก็ต้องขายนะครับ
ซาลาเปาร้อนๆนี่เอาไหม
ครับซาลาเปา ร้อนๆเลยเนาะ
โอ
โอ้้ไส้ทะลักเลยเนาะซาลาเปาเนี่ยครับ
ว้าวเอาอะไรดี
นี่มีขนมจีบด้วยนะครับ ครีมกับมันม่วงไหม
เออมันม่วงก็ได้ค่ะ
ครีมกับมันม่วงแล้วกันครับอ่ะ อุดหนุนอุดหนุนนะครับ
เย็นมิโล
ครับ
เย็นเย็น โหน่ากินเนาะทำ
โอ้ ยังสะดุดตรงซาลาเปาก็จัดไปครับ
ซาลาเปาฮ้อนๆอันละ20 บาท
ครับได้แล้ว
ได้ข้าวซอย 47
ข้าวซอย 47 นะได้ซาลาเปา
ซาลาเปา
นะครับ ไป ไม่หยุดยั้งนะครับ
ไม่หยุดยั้ง
นี่อะไรเอ่ย
กบกบกบ
น้ำพริกสปะนะครับ
กบอบ
ครับโอ้กบก็มีเนี่ย
ขายกันสดๆเลยเนาะ
ครับ
ตัวหิมะก็มีนะ
ครับ
เห็ดไข่มีแล้วนะ ไข่เจ้า เห็ดไข่ฮาดอยไหนนี่ แม่ขจานมาไกลหมดละ
อ๋อ
เห็ดแม่ขจาน
ครับ ขอบคุณครับป่ะ
จ้า
โอ้ ตกแรงกันนะเนี่ยไม่ใช่ตกเล่นๆเลยตอนเนี้ยครับ
อีกหนึ่งซอย
ครับป่ะ
อีกสองซอย
เดิน
เราลาดเป็นซอยนี่ดีกว่าปะ
เดินอีกหน่อยนึงอะป่ะ อ่ะ เดินน้ำขังตรงนี้นะครับมา อึ๊บโอเค
ทุกคนหยุดเดิน
ครับ
แต่เราเดินอยู่แบบเป็นทางเรื่อง
นี่อะไรอ๋อนี่ผักต่างๆนะครับ <laughs> เดี๋ยว
ได้
แข่งกับพายุเนาะ <laughs> ครับไป อ่ะเดินต่อ
เจ้า
โอ้โห
โอ้ คือเปียกแน่นอนอ่ะถ้าเอาร่มออก
ครับ อ่ะยิงยาวให้เพื่อนได้รับชมครับ แคบหมูนะครับ
แคบหมูจะเตรียมของมาขายเนาะ
ครับ
ฝนก็
ข้าวสาลี มะเขือเปราะนี่ขายผัก นะครับ โอ้ ครับ นี่อะไรเอ่ยชูรสปลาท่องโก
ชูรสที่ยาวๆอ่ะ
อ๋อชูรส ตอนนี้เอาคุมไว้เนาะ ครับ ครับชูรส น่ากินเนาะ นี่ชูรสอ๋อนี่ไงเอาชุดหนึ่งก็ได้ครับอ่ะ
ก็ได้ละ ชุดเท่าไหร่จ๊ะ
ยุดชุด20อ่ะอุดหนุนชูรสนะครับปลาท่องโกสเปนน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพนะ
นมสด เต้าหู้ถึงนม อุดหนุนอุดหนุน ก็จะเตรียมของมาขายเนาะทั้งวัน
ครับ ดูสังเกตคนนี้ก็สาไปทำผมมานะเปียกเลย
ฝนมาตก
<laughs> หัวเริ่มฟูละ ครับ
จ้า
โอเคได้แล้วนะ
25 บาท
ครับ ไป
จ้า
ครับ
ไปต่อ
อ่ะ
พอย่าง
ยังไม่หยุดยั้งนะครับไปต่อเนื่องต่อเนื่อง อะโวคาโดนะครับ คลุมถุงก่อนคลุมพลาสติกไว้กันเปียกกันฝน นะครับ
ปลาเนาะ
อ๋อ
ปลานิลน้อยเนาะ
ปลาแดดเดียวนะครับ
อังควายยังก็มีกวาง
ครับ โอเค
ค่ะไม่ใช่
พี่กุ้ง
ตัวใหญ่ๆค่ะถอด
อ๋อจิกกุง
กุ้งลูกไหนมาน่ะ
ขี้แล้ว
ลูกดอยมาครับ
ลอย
ลูกดอยมาเนาะ
ครับ
สดๆเลยเนาะ
จิกกุง
อันนี้น้องกับคนหนึ่งบรรยากาศที่ป้าอยู่ดอยอ่ะ
อ๋อ
แม่น่ะก็ที่ถ่ายรูปป้า
อ๋อที่เชอไอ้วัดพระธาตุดอยสะเก็ดเนาะอ๋อครับมาขายมาแล้วเนาะ
เจ้า ค่ะ
ขยันขนาดเนาะขายหลายที่เนาะ
หลายที่เลย จำกะล่าไทยป้ายเหรอ
อ๋อครับขายดีขายดีเนอะครับอ่ะเนี่ยจิกกุงหรือจิโปมนะ
ขายดีขายดีเนอะ มาอุดหนุนได้
ครับ
อีกซอยหนึ่งเนาะเดินเนาะ
ป่ะอีกซอยนึงแล้วกันนะ
โอ้มีเนื้อขาย
เดี๋ยวเราจะ
move on ละ
กลับละ <laughs> ป่ะ
เนื้อ
ครับ โอ้
โอ้
ครับ โอ้
บัวสักกำเจ้า
ครับ โซนจีนครับ ไป
แม่ไปค่ะ
เมื่อ
ไปกันต่อ
กี้เราตอนอยู่ในรถเราก็เห็นแบบมาแล้วนะ ฝนแบบดำมาแต่ไกลเลยเนาะ
โอ้
โอ้ดูเสียงดูเสียง
เราต้องมาสักบ่ายสาม
ใช่
ถ้าบ่ายสามนี่กำลังดีฝนยังมาตกเนาะ
ครับ แต่ไม่เป็นไรก็ได้เก็บบรรยากาศให้รับชมนะครับ
เป็นยัง
อีกแบบหนึ่งเนาะ
ลาบก้อยก็มีนะจ๊ะลาบปูขายปลาตอง
ครับ ลาบดิบ 40 ลูก 40 ลาบคั่ว30 โอ้โหนี่
ลาบคั่วก็มี
ครับโอ้
ลาบหมูคั่วมีก็ คั่วสดๆเลยก็อ๋อคั่วไว้แล้ว
อ๋อคั่วไปแล้วอ่ะอุนุนอุนุนลาบคั่ว 30 บาท
ลาบหมูคั่ว อุดหนุนเจ้า
อุนุนอุนุนนะ โอ้โห
คั่วมาเรียบร้อยหมูเนาะ
<laughs>
ลูกก็มีนี่
ครับ
ลูกลาบดิบ
นี่
ขายดีขายดีเนอะ
ครับ อ่ะ
อุดหนุนกันไป
อุดหนุนกันไป ได้ของกินยามแลงนะครับ
ค่ะไปต่อ
ครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกนะครับ <laughs> ดีครับ โอ้ขายอะไรหลายอย่างเลยเนาะครับ ไปเดินต่อ เอาอะไรอีก
เดินเล่นก่อน
ครับ <laughs> ครับ
ก็ม
โอ้โห
ี อากาศก็มี
ครับ
ผลไม้มังคุด
ซูชินะครับ ข้าวต้มหัวงอก
หัวงอก
ครับ
ข้าวต้มเป็นข้าวต้มอะไร ข้าวต้มถั่วกะมีถั่วมีกล้วยเจ้าโอ้โหเป็นแผน
อ๋อ นี่ไง ข้างในนู่น
เอาถั่วชุดหนึ่งเจ้า
อ่ะอุดหนุนอุดหนุน
หัวงอกก็คือมะพร้าวขูดขูด
ครับ เป็นชื่อของเขานะ
มันก็เหมือนหัวงอกไงนี่
ครับ นี่ขนม
ข้าวต้มหัวงอกโอ๊ต
ข้าวต้มหัวงอก
โอ้จะหมดละกะก็ไม่ได้แก๊สจ้ะ
ครับ อ่ะ
อันนี้คือหัวงอกให้แกะไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใส่
ครับ
มือกันเดียว
ในทำน่ารักมากเล็กๆเลย
5 ชิ้น 10 บาท โอ้ ขายไม่แพงเนาะ
จ้าเอาซาบาทไปได้ไหม
20 บาทเลยกันเนาะ
เราใส่งอกก่อน
ครับ
ใส่งอกใส่น้ำตาลนิดนึง
ครับ ในคลุกกับมะพร้าวนะ
5 บาท5 บาท
ครับ
แม่กินขนมอันร้อนชิ้น
คลุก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 อ่ะชิม
อันนี้แบบไม่ใส่น้ำตาล เราชอบกินอยู่แล้วเนาะขนม
ครับ
ข้าวต้มถั่ว
เป็นไงเมย
ใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วเนาะ หวาน
ยังค่ะยังมันหวานมะพร้าว
เค็มๆมัน
มันหวานมะพร้าวเนาะ
อ๋อ
ๆหวานมะพร้าวเราใส่น้ำตาลแล้วเนาะอร่อยแล้ว
หวานมะพร้าวแล้วก็ได้ความมันเลยเนาะ จัดไป20 บาท
มาอร่อยอร่อย
อ่ะ
เราใส่น้ำตาลแล้ว
ครับ ครับ
ไป
ป่ะ
ไปละใครจะหยุดยั้งเท่านี้แหละ
ก็เดี๋ยว กลับก่อนเนาะก็เป็นบรรยากาศการเดินกาดนัดท่ารั้วที่ สู้ชีวิตเหลือเกินนะดู น้ำเริ่มขังแล้วโอ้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  นี่โอ้ น้ำขังแล้วน้ำขังแล้วโอ้โหโอ้โห
จ้า
ครับ โอเค
ส้มค่ะส้มมีน้ำส้มนะคะ จะหันขึ้นไปนะโค้งคุณเนาะ
น้ำส้ม
ขายกล้วยโอ้ดู
เจ้าของบ้านของบนนั่นแหละมดนะเจ้าเนี่ยของตัวเองมดค่ะ
ฟักมน
หายไปเมินเลยพี่
ครับ
มีลงที่ทุกวันแต่มันอาจจะมาเด้งเตือน
ลอง search ดูนะครับพิมพ์ว่า Beerทริปเดี๋ยวขึ้นเลยครับ
อะไรนะคะ
เดียวที่
Beerทริปครับลอง search ดู
ลงคลิปทุกวันแต่บางทีมันไม่ได้เด้งเตือนเจ้า
มันไม่ได้แจ้งเตือนครับ ครับ
ไปดิ
อันนี้ติดตามอยู่
อ๋อครับครับขอบคุณครับขายดีขายดีเนอะครับ
ไปดี มีหน่อไร่มี
ไป
ลูก บะวาวเนาะ
อ่ะ
ที่นี่ก็เรียกบะวาวกะ แม่
อ๋อ
มันจะเปรี้ยวๆอ่ะมันมีมะกอกนะ
ครับ
กินที่พม่าบ่อยเนาะบ้านเราก็มีเนาะ
แม่
มะกอกเนี่ย
มีข้าวโพดสีม่วง โอเค
อะไรกินข้าวเนาะ
ครับ
ต้นหอมต้นใหญ่ๆมาถู
ครับ ก็พอดีว่าคุยกับ พ่อค้าเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าติดตามเราแต่ว่าพอดีคลิปไม่แจ้งเตือนเนาะ
ค่ะแล้วก็
ถ้าคลิปไม่แจ้งเตือนก็สามารถ search เข้าไปดูได้เนาะเข้า
ครับ
YouTube ก็พิมพ์ Beerทริปก็เจอเลย
ชมอันนี้ต่อก่อนมันน่ะใหญ่ขนาดเนาะ ฮะ
ครับ
มะขามป้อมก็มี
ครับ ไป
รักชูรักชู
หลายอย่างเลยจ้า
รักชู
รักดูค่ะ
ปลีผักต่างๆนะครับ
ผักกาดขาวถุงเท่าไหร่คะ
ซาบะ
วันนี้ยังไม่หยุดยั้งละ
ซื้อค่ะ ไปกิน
ครับ20 บาท20 บาท
ขาว หลายอย่าง
อะไรอีกพอแล้วเนาะครับ
เฮ็ดพระเจ้า
ครับ
หาทางออกก่อน
อุดหนุนเงาะ ยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดเดี๋ยวซื้อข้าวเหนียวแป๊บนึง
ครับ
FC ไหนครับเนี่ย
มาลูกนะขอบคุณค่ะ
ไอ้นะครับ
FC ไหน
เพจ Beerทริปเจ้า
เบียร์ทิพย์ครับ
Beerทริป
Beerทริปครับ search มาเจอเลยครับ
เนี่ยครับ
ค่ะแม่ เดี๋ยวซื้อข้าวนึ่งเพิ่มก็เสร็จละ
ครับ
กันเถอะ
ครับหลังจากที่เราฝ่าฝนกระหน่ำตอนนี้ก็ได้เวลามาเติมพลังกันยามเย็นเนาะ
จะมาชิมอาหารท้องถิ่นนะคะ
ครับ ครับ
นี่สรุปผลงาน
มีอะไรบ้างเอ่ย
มีลาบคั่วเจ้า
ครับ
ลาบคั่วและแอบกุ้งแอบไปซื้อแอบกุ้งมา
อ้าว
ขยาก
ครับ
แอบกุ้งฝอย แล้วก็มีข้าวซอยสีเจ็ดติดใจ ดูเจ้านี้จะอร่อยหรือเปล่าแล้วก็มีเต้าหู้ทอดจิ้มกับ น้ำจิ้มของชาวไทยใหญ่
ครับ
สองเมนูนี้เป็นของชาวไทยใหญ่เนาะ
ครับ
ชิมข้าวซอยก่อนแล้วกันนะของเหนือนี่กินบ่อยละ อร่อย มันจะหวานหวาน
ครับ
คล้ายๆน้ำซอสข้าวหมูแดงเหมือนเดิม แต่เส้นอร่อยมากอร่อยมาก เขาบอกว่าห้ามปรุง
ครับ
ต้องกินแบบนี้
ต้องกินแบบ original นะ
เส้นนุ่มอร่อยด้วยความหวาน ความกลมกล่อมของซอสเนาะชิมดีกว่า เต้าหู้ทอดน้ำจิ้มเปิ้ลแปลกนะ
อืม
สีแดงๆ
ครับ
อันนี้อร่อยมากคล้ายๆเต้าหู้ทอด ญี่ปุ่นอะ
อ๋อ
ที่เขาขายจิ้มกับน้ำจิ้มถั่ว
ครับ
เอาไปประยุกต์จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ก็ให้อร่อย
อืม
น้ำจิ้มเขาจะจืดๆเผ็ดๆนิดๆเปรี้ยวนิดหน่อย
เป็นไงบ้าง
อร่อยอันนี้อร่อยมากน้ำจิ้มนี่ไม่คุ้นเคย
ข้าวเหนียวมาเนาะ
โอ้โห20 บาท
ได้เยอะมาก
20 บาท มี20 บาทนุ่มๆเลยการันตีความนุ่ม
ครับ
กินกับแอปกุ้ง ข้าวแกงเมืองเหนือแท้ๆกลมกล่อม น้ำ ลาบคั่ว บ่ธรรมดาเนอะ
อร่อยใช่ไหม
ล้ำขนาด
ว้าวแสดงว่า
โอ้
กาดนัดท่ารั้วนี่ของอร่อย ใช้ได้เลยนะ
ลาบคั่วนี่10 คะแนนเต็ม
ครับ อือหือ
กินข้าวด้วยกันเจ้า
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วเจอ
กดไลค์กดแชร์
กันคลิปหน้าครับ
เจ้า